สวัสดีค่ะเด็กๆในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของประโยชน์ของข้อมูลแล้วก็การเก็บรักษาข้อมูลกันนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนเรื่องของ ความหมายของข้อมูลและก็ ประเภทของข้อมูลกันไปแล้วนะในสัปดาห์นี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของประโยชน์ของข้อมูลกันต่อเลยนะคะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของข้อมูลนั้นครูจะแบ่งออกเป็น 5 ข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของข้อมูลในข้อแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเพื่อการสื่อสารนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเพื่อการสื่อสารเพื่อบอกต่อหรือเพื่อเล่าให้คนอื่นได้รับรู้รับทราบ หรือเราอาจจะนำข้อมูลของแต่ละคนที่เรามีอยู่เนี่ยเพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าข้อมูลที่นักเรียนจะนำไปสื่อสารนั้นต้องเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ค่ะสำหรับในข้อที่2นะคะเพื่อเพิ่มเติมความรู้นะคะโดยเราสามารถหาข้อมูลนะคะในเรื่องที่เราอยากรู้หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วจากแหล่งข้อมูลใกล้ตัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะคะ หรือการฟังจากวิทยุนะคะ โทรทัศน์ หรือแม้กระทั่งการหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อนำข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นเองนะคะ ค่ะในข้อที่3นะคะก็เพื่อใช้ในการตัดสินใจที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ถ้าเรามีข้อมูลที่มากพอนะคะ ก็จะช่วยให้เราตัดสินใจในการเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเลือกเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเมื่อเราต้องการที่จะซื้อของ เราก็อาจจะสอบถามราคานะคะ สอบถามราคาก่อนแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจว่ามันคุ้มค่าไหมกับจำนวนเงินที่เราจะต้องจ่ายไปนั่นเองค่ะ ค่ะในข้อที่ 4 เพื่อทราบข้อมูลที่แท้จริงนะคะ ในบางครั้งข้อมูลที่เราได้รับรู้มานั้นอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากข้อมูลเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือการที่เราติดตามข้อมูลนั้นอยู่เป็นประจำก็จะทำให้เราได้ข้อเท็จจริงของข้อมูลนะคะ หรือได้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันทันต่อเหตุการณ์นั่นเองค่ะ ค่ะและข้อที่ 5 นะคะ เพื่อใช้ในการวางแผน ข้อมูลที่เรามีเนี่ยจะช่วยในการวางแผนในเรื่องต่างๆของเรานะคะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนต้องการที่จะไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยเราอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางนะคะ หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้อาจจะนำมาประกอบการวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายของเราได้นั่นเองค่ะ ค่ะ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์ของข้อมูลกันไปแล้วนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อนั่นเอง ทีนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการเก็บรักษาข้อมูลนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปสั้นๆให้นักเรียนดู เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
การเก็บข้อมูล การเก็บข้อมูลคือการรักษาข้อมูลที่สำคัญของเราไม่ให้สูญหาย ทำได้หลายแบบค่ะ น้องๆทั้งเก็บใส่แฟ้มอย่างเป็นระเบียบ บันทึกเป็นรูปภาพ เก็บเป็นวิดีโอ VCD เทปบันทึกเสียง หรือเก็บใส่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ ส่วนจะเลือกใช้วิธีใดก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลนะคะ สำหรับวันนี้เรามีตัวช่วยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ไอทีได้รับมอบหมายให้มาบอกน้องๆว่าเราควรเก็บหรือรักษาข้อมูลอย่างไร น้องๆครับ ถ้าข้อมูลที่เราต้องการเก็บรักษาเป็นข้อความตัวอักษร เราควรบันทึกใส่กระดาษแล้วจัดลงแฟ้มให้เรียบร้อย จะทำให้สะดวกเวลาเรานำข้อมูลมาใช้ครับ ถ้าข้อมูลเป็นภาพนิ่ง เราควรอัดออกมาเป็นรูปนะครับ ถ้าข้อมูลที่มีทั้งภาพและเสียง เราควรเก็บเป็นแผ่นบันทึกข้อมูลต่างๆ เช่น วิดีโอ VCD แต่ถ้าข้อมูลที่น้องๆ จะเก็บมีจำนวนเยอะมากทั้งภาพและเสียง พี่ไอทีแนะนำให้น้องๆ เก็บลงเครื่องคอมพิวเตอร์เลยครับ เพราะวิธีการนี้ทั้งสะดวกและง่ายต่อการเรียกใช้งานด้วยแหละครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้น้องๆ ได้รู้ความหมายของการเก็บข้อมูลแล้วว่า การเก็บข้อมูลคือการรักษาข้อมูลส่วนที่เป็นประโยชน์ไว้ ซึ่งการเก็บก็มีวิธีอยู่หลายรูปแบบ ส่วนรูปแบบในการเก็บก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของข้อมูลนะครับ ส่วนคราวหน้าถ้ามีเกร็ดความรู้อะไรที่น่าสนใจ รับรองพี่ไอทีจะไม่พลาดที่จะนำมาฝาก
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องของประโยชน์ของข้อมูลแล้วก็การเก็บรักษาข้อมูล นักเรียนคงรู้แล้วเนาะว่าข้อมูลนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการเก็บรักษายังไงนะคะ ทีนี้ในชั่วโมงนี้ครูจะขอจบการสอนไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ